เป็นเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับเป็นเวลามงคลนะครับขอได้เชิญทุกท่านนะครับขอได้เชิญสาธุชนทุกท่านนะครับ ทางเจ้าที่ด้านล่างนะครับเจ้าที่ด้านล่างได้จัดเตรียมสาธุชนนะครับที่อยู่ด้านล่างเข้าแถวรอเลยนะครับเข้าแถวรอเลยขณะนี้ท่านประธานหลังจากทำภารกิจนะครับส่วนตัวเสร็จแล้วท่านประธานก็จะลงไปประกอบพิธีเปิดปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับเป็นลำดับต่อเนื่องเลยนะครับขอได้เชิญนะครับขอได้เชิญทุกท่านเลยนะครับ ครับขอได้เชิญทุกท่านเลยนะ
ตายพร้อมๆกัน
ครับวันนี้ทางวัดป่าสันติสุขญาณสัมปันโน
ก็ได้หลวงพ่อ
นะครับได้ ประกอบพิธีกรรมนะครับ
บ่ได้
ในเรื่องของพิธียกยอด
โยมจะตายไม่เหมือนหลวงพ่อแม่ค่ะหลวงหลวงพ่อวาสนาดีได้ขน่อย
เจดีย์หลวงตามหาบัว แล้วก็ยังอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลของโลกเรา
โยมจะได้คือหลวงพ่อหรือว่า
นะครับขอได้เชิญทุกท่านเลยนะครับขอได้เชิญทุกท่านเลย
เดี๋ยวเราดูแลให้หลวงพ่ออย่างดีเลย
ค่ะหน่อย
ตัวเด็ดต้องมาดูแลหลวงพ่อนะไปปลูกมานั่นนะ เอาคอกใส่ด้วยจันเด็ดจะได้สวย
ครับขออนุญาตใช้เสียงนี้นะครับขออนุญาตใช้เสียงนี้ในส่วนของด้านบน
จอจอจอจังหวัดนิยมยังไม่ได้ภาพนะคะเนี่ย
แล้วในส่วนของด้านล่างพิธีเปิดป่าเปิดพิธีเปิดปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินั้นจะอยู่ด้านล่างจะใช้เครื่องเสียงอีกชุดหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวปลูกต้นไม้ก่อนนะ โน้นโน้นไปถ่ายหลวงพ่อโน้นมากุ้งไง
นะครับเครื่องเสียงอีกชุดหนึ่งนะครับก็คงจะขออนุญาต
ก็ได้
ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับเพื่อเป็นการต่อเนื่องนะครับเพื่อเป็นการต่อเนื่อง แล้วก็ให้เกียรติกับท่านประธานนะครับที่มารอตั้งแต่เช้านะครับ เมื่อวานท่านได้
อ๋อหลวงพ่อนพดลไปได้ค่ะ
มาทำวัดสวดมนต์เจริญภาวนานะครับ
ค่ะน้อยหลวงพ่อนพดลนะคะ
ดึกจนถึงสี่ทุ่มกว่านะครับขอได้เชิญทุกท่านเลยนะครับขอได้เชิญทุกท่านเลย ท่าน ผู้ช่วยทั้งสองท่านนะครับผู้ช่วยทั้งสองท่านด้านล่าง
ครูบาตะคะตะคะตะคะ
นะครับช่วย ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับที่อยู่ด้านล่าง
ได้ไหม บอยบอยได้ไหม
ขอได้เชิญท่าน ได้
ครูบาขอโอกาสนะคะ
นำคนนะครับสาธุชนที่ลงไปร่วมพิธีเปิดป่านะครับปลูกป่านะครับตรงนั้นนะครับขอเชิญท่านด้วยนะครับ
กล้องทางนี้เลยค่ะกล้องทางนี้เลยค่ะ
การเด็ดบางกล้องกันที่ตอนที่
ข้างใน
ครับขอได้เชิญเลยนะครับขอได้เชิญเลยอากาศไม่ค่อยร้อนนะครับขอได้เชิญเลยนะครับ
โอ้ยเขารดน้ำต้นไม้ไม่ล้างมือ
ท่านอาจารย์ประดิษฐ์ครับ
ไม่ได้จังหวะตรงนี้นะ ขออนุญาตนะคะ
ครับขอได้เชิญนะครับสาธุชนทุกท่านเลยนะครับสาธุชนทุกท่านนะครับในพิธีปลูกป่าจะเริ่มจากนี้แล้วนะครับขอได้เชิญเลยนะครับทุกท่านเลยนะครับทุกท่านเลยเป็นบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งนะครับขอเชิญนะครับ